สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอก FC
เดี๋ยวจะน้ำน้ำร้อนเหรอ
กับทีมงาน
เมียนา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 ย
นายเด้อ
เอาไปพูดปูไว้ปูไว้วะ หมด
วันนี้จะมาแนะนำนะครับ คุณป้าว่าไปซีมุดส้มมาเสียดายผมได้มา
มันได้น้อยนะมันให้หางเดียว
เสียดายผมได้มาถ่ายทำเนาะเดี๋ยววันหน้านะครับจะถ่ายทำ
มันได้หางเดียวเหรอเจ๊
ครับ
ได้น้อยอยู่
วันนี้เขาอย่างนี้อย่างก็ก้อย
ก้อย
ก้อยอะ
ซามุส้ม มันจะซามุส้ม
มาทำของซ่ามดส้มนะครับ
ก้อยมดแดงไข่มดแดง
ไข่มดแดง
ล่างเรียบร้อยหมดแล้วนั่น
เสียดายแม่มันแม่มีมันนักเนาะไอ้บุญเสียวแม่มาที่หน่อย
พอแล้วส้มคิวแม่มันเนี่ย
วันหน้ากะตีเขาก้อยปลากันกะเสียดายมันมีมดแดงเนาะมีมดแดงใส่เลยคือขนาดไหน
ก็มี ก็อยู่บนหัวข้างเฮาเนาะข้างหัวหางอยู่ฮะเนาะ
ฮะ โอ้เดี๋ยวไป
นี่ แหมก็ไม่ได้ถามคนเหรอ ก็วางอยู่บนหัวเขาเนี่ยเก้าม่วงอะไรมึงเงี้ยหางมึงเงี้ย
เดี๋ยว
เอามาใส่ต้องใส่บะนาวแล้วนะ
แม่นเอาถึงตัว
ก้อยป่าใส่มดแดงนะ
แม่เต้งแม่เติ้งมันใส่
ไปกินกับเต๋อฮอไอ้พี่ก้อยป่าใส่มดแดงเนี่ย
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวหน้ายังมีอยู่
มาใส่มากุนแล้วนะถึงแม่ถึงเนี่ยหังแล้ว
แม่น่ะ
โอ้โหเขาใส่แล้ว
เดี๋ยวนัด
วันใหม่กะนะอยู่หัน
น้องนนท์เขาเนาะ อย่างนนท์นั่งเสียนนนท์เสียนต่ำนะครับบ้านกอ เขาจะอันไปก้อยปลาข้างบ่อของเขาไปใส่มดแดง นี่เดี๋ยวเขารอมีเครื่อง อย่างคนนี้เดี๋ยวเขาจะรออย่างก็ตะไคร้กะตะไคร้
เอาตะไคร้อย่างเดียวครับนี่ หอมแดง ผักชี
หอมขาวใช่
นี่เขา
มะนาว พริกลาบ
ลาบเนาะ
มาเขาเอาแป้งห้าเนาะครับนี่เนาะ
นั่นนะครับ
อ๋อนี่ไข่มดแดง
ตะไคร้อย่างเงี้ยมีอย่างนักละ
แป้งห้าน้ำหนักเนาะ
ครับ ได้แน่นอน
แปลงห้าแปลงส้มยังเก่า
แต่เขาต้องเตรียมถังอันนี้ไป
จิ้มหมอชมกินเนาะเอามาจิ้มก็คืนเดียวอยู่
ฮะ
โอ้ยไม่ได้อย่าง
อันนี้หมอ
<laughs> ปลาส้มนี่ก็ลงได้
แดนห้าเนี่ยมันยังได้
กำลังจะลงตาเสือเอามาชิมโอกาส
รอมันหน้าหนาวอ่ะเปิด3 คืน 4 คืนมันนะ
ถ้าเป็นจิ้นส้มแค่ตา
จิ้นส้มได้นี่รู้
ปลาส้มนี่ตาสัก 2-3 คืน
3 คืน
ครับเราจะรีวิวอยู่เนอร์สูตรทำ
ส้มก็แต่4 คืน
สูตร เมนูอัน ปลาส้มนะครับ
ปลาส้มฟักอะไม่ฟักอะไม่ใช่ฟักอะ
โอ้ยังนะ
ขวดร้อย
<laughs> ออกอดตกเตือมแตกเตือ
แล้ว
มันคืนนี้แล้วขวดแตกน่ะ
คนไหนนะ
โอ้ฮีเบอร์นี่ฮะ
ได้จ้ะ ขูดขาวน้ำไม้เอาแตกเขาเจ้าลืมเก็บ มันเอากลลงหันถึงมันแตก แล้วกดยากะ
เดี๋ยวให้ปู่เชียงรายซอยจะไคร้กัน
ผลยู่บะหัน ยู่กะติกกะมันอยู่ไรเด้อ
วันไปต้นไก่แล้ว ผมก่อนนู้น
อันนี้ตะไคร้ซอยนะครับหอมแดงซอย
เงินมันหมด
วันนี้ไปต้นไก่กะ
แล้วมาเอารถไปจำนำกะ
เขาไปแน่นเหรอ
โอ้ขนาด
เฮ้ย
เดี๋ยวอาจจะ
จัดเถอะ เอาละปูเชียงรายจะทำเลยนะครับสูตรง่ายๆ
ขอแล้วรถจอดเองผ่าหมูนะเบอร์
โอ้ไข่มดขนาด
บนให้เราถอเรื่องเถอะ
มดแดงมดส้ม
แต่เราเวลา
อีนั่นนะอีที่คิดดีอีแก้มแดงอีที่ว่าเปิ้นว่า เปิ้นแม่นั่นพักเสลียมเนี่ยขี่รถบู้บู้เข้าไปเลย
ลิง ลิง
ไข่นะครับ
ครับ
หอมแดง
ไปละไปเล่นนั่นนะไหนวะ
แต่เขา
ต้องใส่ผักก่อนใส่พริกเดี๋ยวคนมันจะแตก เดี๋ยวไข่มันจะแตกมาล้ำมัน
เอากะ
อีแผนปูร้อย
เนี่ย ฉากไอ้หูยากเนาะ
รายได้ของคนเนี่ยไม่เดือดร้อนกับเขาหยัง
เลยเลย บู ยอมฮับปูเชียงรายนี่
มันมีปัญญาของคนเนี่ย
เก่งนะครับ
แต่ถ้ากินเย็นนี่กะ
ไปมา
เออ
ก็บนบากิน
กินเย็น
สดปลาไหลนี่ก็มา
กับ
มากินกัน
กินเนอะปูเชียงราย
กินว่ะ
10 ปีแล้วผมมากินไหม
ไม่กินปลาไหล
หันผมโหยังได้ต้องเนาะ มากิน
ได้10 กว่าปีนี่ผมมากิน ผงชูรสนะครับผงชูรสน้อย
ได้ตัวก็แขน ต่อมาขายได้ก่อนนะ นึ่ง ตุ๊บใส่เกลือนึ่ง
ไม่ยัง
เย็น
ตากแห้งกะ
ตุ๊บใส่เกลือตาก ให้เอามานึ่ง
เกลือน้อยครับ
พอละพอละพอละ จะล่ำ
มันจะล่ำแบก
<laughs> สูตรยังไงโอ้นี่เป็นพริกลาบนะครับเนอะ
เอาพริก
ลาบ
มาเค็ดก่อน
บอกเสื้อแม่บ่ใส่เนี่ย
พอป่ะ
บ่หันหน้าตาก็เตอไหนนะมันคนจะได้ลืมบ่ฮู้เรื่องนะ
เอาให้มันดี เออ
ไปหันตาไปหันยัง
ก้นก่อยๆนะครับเนอะ
มาแน่
โอ้มันต้องมีผักอย่างพวกนี้
อยู่ใส่เยี่ยมใส่นะมามันเตอ
ผักอันนี้ก็สะระเน่นี่มันใส่กะ
มี
มีทำมีกับใส่ด้วย
ที่บัใส่อะ
นี่เขาป้อมหอม
นะครับเนอะ
สลัดแดงก็เอามาปลูกหวานดู
<laughs> พวกตัวว่า
ไหวก้าปรุงวานนะ
เนี่ยซอยข้าวป้อมเขาใส่ ปลูกหวานเนี่ยเอาบนมานี่เข็น
เอาแบบ เดี๋ยววันหน้าก่อนถ้าจะไปสอยมดแดงคือโพนะครับ คุดแมงมันเนาะตาเนาะ คุดขี้เบาลายแนวนะครับเนอะคอยติดตาม
หมดแล้วสวยมดแดงก่อยเขย่าเขย่าเขย่า ขนาดหางตะอี้น่ะได้มาอี้น่ะเนี่ย
จะไปใส่นักเนอะน้องเอ๋ย
มันมีแม่
ไข่มดส้มเลยมันส้มมาจากกะ
มันมีแม่
อ๋อไหน
ถ้าแม่มันนักมันได้ใส่มะนาวนะนี่มันมีแม่
ยิ้มห้องกะยิ้มห้องกัน
เออจริงเหรอ
เคียงกัน
เดี๋ยวไปเหี่ยวใส่เนาะ
เดี๋ยวของมันมาล้ำกันเลยเนาะ
เออ เนี่ย
ยิ้มเหรอ
ก็จะด่าเอา
จิ้มหน่อย
เออ
มันต้องใส่ข้าวคั่วเหรอ
ใส่ครับอ๋อมันเจือจิ้ม
ไม่ใช่
มันเจือจิ้มพริกผสมแหม
ยิ้มไหม
เร็วๆเว้ย เร็วๆ
ยิ้ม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 
โอ้จิ้มกันอ่ะ
ชอบอะไร
ฮะ
มันส้มมันแบบส้มไง
เออ มันมาได้แหละ
มันได้มันมีแม่
เนี่ยใส่มะนาวกัน
เขาเขียวออกหมดอะแม่มันได้แล้วผมติด
กะ
เอาออกหมดอะ
ถ้าก้อยป่าเนี่ยเอาติดตัวเนี่ยตัวเต้งมันน่ะเหมาะขนาด นี่นะครับ
ตำแล้วมันใส่อย่างใส่โยกให้น้อยนะตำเนาะ
ยำไข่มดแดงหรือก้อย เออครับ
ตำก็มันตำเอาโยกเข้าใส่
แต่หน้าเนาะป้าเนาะเขาจะต่ำ
เอาโยกเข้าใส่ตัวให้น้อย
แต่มันมดแดงใส่หยวก ตาจิ้มมาตาผมมันมีเลือด
เอาเลยเลย
เอาพอละ
มา
<laughs> เริ่มมาอีก
สุดยอดเลยนะ
อ๋อ
ไข่เนี่ย
ไข่เนี่ยเป็นไข่สดๆหนุ่มต้องลวก
ตาโกเนี่ยเขาโกมอบมา
แกงใส่ไข่เย่
เนาะไข่กันล้ำผักหวานกันล้ำ
แกงแล้วก็เอาไข่เข้าใส่ด้วยไง แกงใส่ผักหวานนี่ก็มันนี่มันได้ใส่เบาๆมันมากิน
เอามะนาวผม
มันเนาะ ไข่เนาะต้องมันเนาะ
ก็ได้เท่าถ้อยสามหมดเนาะ
เหมาะผ่าน
เลย
ปลาโต้
จางเนาะ
จางก็ตาจางแล้ว
พอละ
ไข่ได้สักถ้วยซ้ำเองไข่มด
เฮ้ ได้เนาะ
ไข่มดนั่นไงไข่มดแดง
ไข่มดเอ้เนาะ
ครับ ผมกิน
ไข่มันเงียบอ่ะ
ตามฤดูกาลเนอะมันจะวันนี้นับได้นะใคร มดปีกำใจนะครับช่วง
ปีกินให้ตัว
ครับช่วงนั้นแรงเงี้ย
ปีละครั้ง
ช่วงมีนา
จะมีละข้าง
ปีละครั้ง
มันมีนะ มีนาเข้าเมษา
ใส่จาน ในสวยหรู
อืม นี่
ก่อนเสียงไก่ก็ไม่ได้สีงงๆไว้ <coughs> แต่
ได้เล่นนะ
คือในอย่างพวกมาซื้อ
กวนแกวนเอาได้คนจะเมา
นี่นะครับ แค่แน่ อ้าวเดี๋ยวจะให้ทีมงานเราแต่ละคนมาชิมดู กับยาฆ่าเจื้อ <laughs> ก่อนจะจิ้มฆ่าเจื้อให้ก่อน เดี๋ยวคนดังเลยเดี๋ยวมันจะกัดดังมันเนี่ยนะ
สำเนียงไปแบบนั้นนะ
วัด
เฮ้ยเป็นวัดได้ทนขนาด
กองแขนมากับใส่ยาฆ่าเชื้อลงไปอ่ะเอากะ
สองติดละ มันถึงได้แค่นะครับป้าระยะฆ่าเจื้อตลอด อันนี้สดๆนะครับเริ่มมันต้องลวก ไข่มดแดง ซึ่งนี่อย่างล้ำตอนนี้แล้วกัน
ไม่ไหน
ไข่มดแดงเนี่ยเนาะ
ลวกอะไรเนาะ
เรื่องมันจ้างตีให้จังละ
โอ้สุดยอดครับผ่าน
นะครับนี่ปลาเขียวจะจิ้มละ
เนื้อปลาเขียวจิ้มก่อนครับ ลำเหรอ
กินอันนี้นะอันอย่างย้ำไข่มดส้มหัวปี
ครับ
ไม่ได้กินน้ำเตยแล้วปีนี้นะ
เอ๊
ไอ้ยา
เป็นขนาดละ <laughs> จนกุกเอา
เดี๋ยวรักไข่โหครับผมเดี๋ยวลื่นมาได้ ใส่ยาฆ่าเชื้อให้ก่อนเนาะ
ครับ ปึ้งปึ้ง
สุดยอด ได้มาเลยกินนะ
เอานะ เดี๋ยวนี้นะตั้งแต่เป็นมีแฟนคลับนั่งนี่เป็นเล่นตัวน้อยใจจิ้มอย่างบ่ค่อยจิ้มเฮ้ยจิ้มอย่างบ่ค่อยจิ้มนะ วันไหนวันไหนไม่ได้ถ่ายคลิปนี่
ได้มุชมกินแล้ว
ปล่อยหนวดยาวเฟิร์มมานะเดี๋ยวนี้นะครับมาจะมาหัวมีคลิปไหมนะโกนหนวดโกนเขาละนี่นะเป็นคนดังคนหนึ่ง เขาบอกผมห้ามเคี้ยวไอ้บุญนักว่ะ เดี๋ยวไอ้บุญมาตัดน้ำพริกฮื้อจะเสียใจนะวะ
ขอจะบอกพอ้กินเนาะ
โอ ไป ขนาดผมเคี้ยวตึงวันตึงวันน่ะ จะไปยากกันสุโขทัยป๊บบอกไปอ่ะผมไม่ได้เคี้ยวกับผมด้วย
เนาะ
ว่ากะ
ทัน เหมาะ
มือซื้อแล้วเด้อ
ไปอยู่กับที่ข้อมือกันมั้ย
มันต้องมาจ้าง
เริ่มจะเกิน 90% แล้วเหรอ
อ้าวถ้าเชื่อก่อน
ฮะ
เริ่มจะเกิน 90% แล้วเหรอ
อยากเดือนเนาะ
ต้องแม่มาใส่สักหน่อย บอกชุ่ม
เนาะ
เขียวเอากับอันไข่มันอ่ะ
แม่ละ
ว่า
นะเอาแม่มาใส่หน่อยทำนะ
มันมีหางเดียวไปแย่คนนี้เออเป็นงดหี่ดำๆนั่น
อ๋อมดดำกินยุ่มตึ้มอยู่กะ
มาอยู่
อ๋อ
มันก้านมดดำอยู่หมดเนี่ย
เออ
เหมาะ
มันใหญ่ไปอยู่หัน
สุดยอด
ไอ้ยา
ไปซอยเอวพอมันมีหางเดียวอยู่หัน
ตุบตับตุบตับมันเหรอ
เออสุดยอด
มันว่าอย่าง
อย่าเบื่อ
อ้าวแล้วนี่ ผูเชียงรายจิ้มมาก่อนถ้าเกิดว่าถ้าคนเนี่ยไม่ได้จิ้มนี่เดี๋ยวจะกลัวจะใส่ยาเบื่อ
คนเนี่ยมาจิ้มเขาจะใส่ยาเบื่อ
นี่นะครับ ไข่มดแดง ลำแต่
อันนี้เหมาะกับไข่มดแดงแบบนี้นะกินตึงวัน จะได้มันกินเตืออันนี้กินตึงวัน
วัน
อันนี้ล้ำเหลือไข่มดแดงกันนะตึงวันนะกินตึงวันอะตึงปากกายเนาะ
ยัง วันยังน้อย3 ขวด พื้นๆเลย ข่าวภาษีเราจะขึ้น เธอสงสัยถ้าเกิดว่าต้มคนเดียวดีกว่า สว่างขอกมันเนาะ
วันนี้ว่าอย่างไร
นั่นน่ะเขามักแล้วก็ปิดดีๆจงลงน้ำไปซักหัน
เนาะ
จะกินน้อยๆวันนี้
ไข่ตุ๊บตุ๊บตับตับมันเนาะ จะได้แม่มันน้อยไปหน่อยเนาะถ้าแม่มันนักหน่อยเนี่ย
เออ เอามีแม่ตัวเนาะครับผม
บานครับ
เดี๋ยวตุ๊บ
ครับขอบคุณป้าเขียวนะครับเน
เจ้า
อะวันนี้ไปสอยมดแดงมือเฮานะครับแล้ว ปู่
มันมีหน่อยเนาะเจ้าเนาะเลยเอามาซ่ากันเนี่ย
ครับ ปู่เชียงรายเลยจัดฮื้อนะครับยำไข่มดแดงสุดยอด นะครับ ทีนิดนี่นะครับป้าเขียวเดี๋ยววันหน้าเขาไปสอยไข่มดแดงเขาจะเอาถ่ายทำให้ดูตัวเองนะครับ เนาะไอ้บูนัสจอนพ่อมสัว <laughs> ขอบคุณทุกคนนะครับ FC แฟนครับ ทีมงานเขาเนาะตาเนาะ
แจกตุ๊บตับตุ๊บตับมั้งอะ
อยู่กันม่วนนะครับนี่นะครับ เป็นครับคนไหนนะครับที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเอวได้นะครับเนอะมันตะเสิร์ต มีทุกแรงเนาะเมนูเด็ดๆนะครับ
มีทุกวันทุกแรง
ครับถ้าอยากไปเอวปลาเอวดอยก็บอกนะครับจัดให้หมด
ที่เหลือที่ว่า
เห็นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe หรือกดติดตามนะครับ
ขนาด ขนาด
ครับช่องชีวิตคนบ้านนอก
ดาบยังโดนหลอกเลยเนี่ย
ยัง
กับชีวิตคนบ้านนอก FC ด้วยนะครับในคลิปหน้าเราเจอกันใหม่นะครับผม
พอเราไปเชียงใหม่นี่บอยแจ๊กกินนะ ลำไยนี่
สวัสดีครับ
อีเจ๊กินลำไยละนี่เราเป็นคาง
ปาก
ครับ
ขาง
บาย
ใช่ครับ สุดยอด
นี่มันเป็นค้าง